ทำนายลักษณะและอุปนิสัยคนเกิดวันอาทิตย์ คนเกิดวันอาทิตย์มีรูปร่างสมส่วนสันทัด ผิวเนื้อขาวหรือดำแดง ท่าทางเดินคล่องแคล่วว่องไว ดูองอาจสง่างาม ดวงตาคม มีประกายสดใส เสียงนุ่มทุ้มลึก พูดจาตรงไปตรงมา มีหลักการน่าเชื่อถือ จิตใจเข้มแข็งและเด็ดเดี่ยว ชอบและรักอิสระ มีความผาดโผน มีความเป็นผู้นำ ถือตัวรักเกียรติและรักศักดิ์ศรีมาก บางครั้งมีทิฐิมานะ เจ้ายศเจ้าอย่าง เป็นคนมีความคิดเป็นของตัวเองค่อนข้างสูง และมีความใจร้อนวู่วามในบางครั้ง กล้าได้กล้าเสีย โกรธง่ายหายเร็ว ขี้หงุดหงิด และชอบความหรูหราสะดวกสบาย มีสติปัญญารอบรู้ฉลาดเท่าทันคน มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ที่